น้อยเอ้ยไอ้ไอ้ตลกของมันอยู่นั่นน่ะ
เมื่อกี้ถามแม่ว่าแม่มีกับข้าวให้อ้อเปล่า
ผู้โดยสารเตรียมพร้อมกันแล้วนะครับ
แม่บอกว่า
ไม่เป็นไร ไม่มีก็ได้ไม่เป็นไร
แม่บอกว่าไม่ได้บอกแม่แม่ไม่ได้มีกับข้าวให้เอ็งอยากจะซื้ออะไรก็ซื้อเข้าไปกินที่บ้านเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่หิวเลยไม่หิวเลยเหนื่อย
เหรอ
เหนื่อยมากเลย
ไม่มีไข่เจียวก็เจียวไข่ไว้บอก
ไม่เผื่อเจ๊ทำอะไรไว้เปล่าวะเดี๋ยวไปถึงเผื่อเจ๊ต้มข้าวต้มอะไรอย่างเงี้ย
เออ ถามนี่
โทรไปได้นี่ถามเจ๊ถ้าเจ๊ทำกับข้าว
อืม เออ
ไม่มีเราโทรไม่ได้นะโทรศัพท์เราเต็ม
แครอท
แต่เราว่าไอ้
อะ
มาฝันโทรไปหายายได้หรอ
ฝาน ยายยายซื้อกับข้าวเปล่าล่ะถ้าซื้อไม่ซื้อก็ไม่ต้องไปดูหรอกแต่กับข้าวมันไม่ได้ซื้อมาหลายวันแล้วคงหมดตู้
อ้อ
ถามยายบอกว่ากูใช้บอกว่าทำกับข้าวให้กินหน่อย
อ้อเอ็งเอาเอ็งเอ็งเอาปากกามาหน่อยดิ
โทรดิ
เอ็งเอาปากกามาหน่อยดิขอยืมหน่อย
แป๊บนึงสิ ปากกา
ปากกา
ไม่มี
นี่นี่นี่
ไหน
ร้านเหรอ จะจดออเดอร์หน่อย
โอ้
ขอบคุณค่ะ
เหนื่อย น้ำอ้อยเหนื่อยมากเลยไปแค่นี้เองทำไมเหนื่อยไม่รู้
ไม่เท่าไหร่หรอก
เดินแม่งขี้แตกขี้แตนเลย
เอ๊ะ ถ้าเอ็งไปยุโรปเนี่ยเอ็งจะเดินทางเหนื่อยกว่านี้
ใช่
มันไม่ถึงสักทีนี่แค่สองสามชั่วโมง
ใช่ ใช่
อันนี้ก็แบบว่าเราหัดนั่งอะไรอย่างเงี้ย
ยูโรแม่สิบสามสิบห้าชั่วโมง
อันนี้เราอันนี้เราหัด
อันอันนี้เราแบบว่าฝึกงานอะไรอย่างเงี้ย
หัดนั่งใช่ไหม
ฝึกฝึกงานอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยฝึก
ฮะ
ฝึกไอ้ตัวเล็กขาเป๋ไปเลยเมื่อคืนนี้ไอ้ตัวเล็กอะ
เล่นเอ็งสน
อ้อยไอ้นะแทบจะคลานขึ้นไม่ใช่แทบจะคลานขึ้นเตียงเลยอ่ะ
เอ็งสน มันเหนื่อยมันนะดิ
เหนื่อยมาก
เหนื่อยเหนื่อย
อ๋อถ้าเกิดว่าไปยูนิเวอร์แซลเนี่ยมันเดินเยอะมากมันเป็นสถานที่เล่น
เออใช่มันเดินไง
ไอ้พวกชิงช้าสวรรค์อะไร
โอ้โห
โอ้ยเยอะ
ม้าหมุนบ้านเรานั่นแหละ
เล่าสามวันไม่จบอะไปแค่เนี้ย โคตรมันเลย
เองเองเองไปที่ฮ่องกงน่ะไปที่ญี่ปุ่นน่ะมันก็มีแบบเนี้ยยูนิเวอร์แซลเนี่ยเวลา summer ทีเขาจะส่งลูกๆไปเที่ยวอย่างเงี้ย
เดี๋ยววันนั้นว่ามันเป็นไง
ฮะ
มันมันมันขึ้นอย่างนี้แหละแต่ว่ามันเหยียบไม่ขึ้นแล้วผมก็ขับไปสักพักผมก็ไปหา
อ๋อมันขึ้นในเนี้ยขึ้นในเนี้ยพี่ สามห้า สาม
เครื่องไม่
ที่จอด
ดูน้ำมันเครื่องเปล่าน้ำมันเครื่องมันมีไหม ดูมั้งป่ะ
น้ำมันเครื่องไม่ไม่มีเนี่ย
เออจะขึ้นถ้ามันเครื่องมันต้องตัวแดงอันเนี้ย
ไม่มีครับ
ต้องตัวแดง
มันไอ้นี่มันขึ้นเหมือนกับตัวรูปเครื่องหรือรูปอะไรเนี่ย
รูปเครื่องรูปเครื่องเกี่ยวกับเครื่อง
อ่า น่าจะเกี่ยวกับกล่องเรานั่นแหละ
ไม่รู้เกี่ยวกับกล่องเราเปล่าเดี๋ยวต้องต้องถอดดูก่อน
นั่นแหละเกี่ยวกับกล่องอะครับ
ต้องถอดดูก่อน
ครับเกี่ยวกับกล่อง
อ้อยเดี๋ยวขับรถ
ผมก็ดับ
เขาไปรับเอารถ
สตาร์ทขึ้นใหม่มันก็วิ่งได้แต่ไอ้ไอ้นี่ไม่ดับ
พี่มาร์ท
โอเค
ไม่ดับไม่เป็นไร
เต็งขับรถเต็ง
อ่าแต่วิ่งได้ครับ
เออให้วิ่งได้อย่างเดียว <laughs> เดี๋ยวไปเที่ยว
ไอ้ขับรถเขาไปเอารถตู้ที่บ้านเหรอ
เขาเอา
ที่หลังมัน
เขาเอารถตัวเองไปเก็บบ้านตั้งแต่วันที่
เอาเก็บแล้วเหรอ
ไม่ได้เอามาใช้สี่ห้าวันอยู่ใช้พึ่งไม่ได้ใช้เขาเอารถเขากลับแล้วเขาใช้รถเขานี่
อ๋อ อันนี้ก็คือเต็งเอาเอารถเต็งไปรับไปเอารถ
เอาเอารถเขาเนี่ยไปจอดบ้านเจ๊ยง
เอารถตู้มา
ใช่
แล้วเข้าไปหาเจ๊ป่ะ
เข้าไปเจ๊นอนอยู่เจ๊ไม่สบายมั้ง
หรอ
เออ เจ๊นอนอยู่
นอนเฉยๆไม่เป็นไรหรอกไม่ได้ไม่สบายแล้วทำไมฝันได้ยินอ่ะ
ขนาด
ฝันอ๋อ
ขนาดไม่ได้ไปไหนยัง
อ๋อไม่เขาอาจจะรออยู่ก็ได้
อะ
น้องขวัญน่ะพาฝันน่ะอาจจะรอเขาอยู่
อ๋อกระโดดขึ้นรถเลยเหรอ
เออ
ก็ไม่บอกว่าจะมารับ
อ๋อดีดีดี
ไอ้แครอทมัน มันเรียนไงยังไม่
จ้ะ
แครอทมาไม่ทัน
ออก เออ
อ๋อ
มันคงพูดนะ ขับ
แครอทมาไม่ทัน
พาเราเข้าไปชน
อ้อย
ฮะ
เกิดมาไม่เคยเล่นของเล่นแล้ว
พาเรา พาเราเข้าไปหา
รู้สึกเหมือน Transformer เลย
คือของของเล่นที่ต่างประเทศเนี่ยผู้ใหญ่เล่นได้เข้าใจปะ
ฟันเราอะ
อ้อยสนุกเต็งรู้ไหม
ฮะ
หลอกเราอะเราก็ตกใจ
Transformer
เออ
เข้ามาหาเรา
เขาห้าคนนะรอคิวเกับสองชั่วโมง
ใช่
โอ้เหนื่อยใช่ไหมเหนื่อยตอนเลิกคิวอะ
แล้วเต็มเชื่อว่าเข้าไปเล่น ไม่ถึงห้านาทีนะ
ใช่
เหมือนเขาอยู่ในหนัง
โอ้
Transformer อ้อย
ใช่
อ้อยแล้วโดนที่สุดยอดขนาดไหนพี่เขยนั่งรถไฟเหาะตีลังกา
โอ้ใจถึงเนาะ
เออ
หนูยังไม่กล้าเลย
ไม่ใช่เหาะบ้านเรานะ ไม่ใช่เหาะเด็กๆนะ
เหาะแบบห้อยขา
พอยังไง
โอ้
และนี่จะให้
ไม่มันมันไหลมาวนอ่ะโอ
อ้อย้ อ้อยรู้ไหมพอพี่ลงมาพี่นะ
ฮะ
ใจจะขาด
อุ้ยนั่งห้อยขาด้วยเหรอพี่
เออแล้วก็เหวี่ยงตีลังกาแบบ
นั่งห้อยขามันเหวี่ยงไง
โอ้โห
คนนุ่มเลย
เดี๋ยวมันโอ้โหซ้ายทั้งขวาทั้งกลับ
มันมันเร็ว
โอ้ไม่
เร็วมากเลย
มันไหลสิบมันมันไหลไหลม้วนน่ะ
อ้อยพี่บอกว่า ใจจะขาดเขามองพี่ไงพี่เป็นไรเปล่าพี่เป็นไรเปล่า
ฮะ
ไม่เป็นไรแต่ใจจะขาด
มันยังไม่ทันจะตั้งสติเลยมันม้วนซ้ายม้วนขวาม้วน
โอ้โห
เออ
หน้าม้วนหลังม้วน
โอ
มามาตีลังกาตัวเคยเล่นยัง
มาเลย้ใช่ป่ะ
นี่
เคยเล่นแล้ว
ฉันนะเขาตรวจตรวจเครื่องเครื่องเครื่องไฟฟ้านะ
พี่เขาเอาแอบ
ฉันอุตส่าห์ลักไอ้นี่เข้าไปตัวนะลักเข้าไป
อ่าอ่าอ่า
ลักเข้าไปได้อะ
อ่า
ว่าจะไปถ่ายหน่อยไม่มีปัญญาถ่ายอะ
เขาจับได้ใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋อ
จะไม่มีปัญญาถ่ายมันหมุนมันหมุนขนาดนั้นแล้วไม่มีปัญญาถ่ายมันเลย
อ๋อไม่ทัน อ๋อหมุนขนาดนั้นถ่ายไม่ทัน
ไม่มีปัญญาถ่าย
เออ
พี่แล้ววันนั้น อะไรนะไอ้ที่ชาร์จอ่ะ
อืม
ที่เอาเข้าไปเกินใช่ไหม
เอออันนั้นเกิน
เออ
ห้าพันเหรอพี่ก็บอกปรับ
เออ
ใช่ไหม
ไม่รู้
ถ้าถ้าถ้าไม่เอามาก็ถ้าไม่นั่นก็ต้องเฟียงทิ้งไปเลยมันมันก็ยึดไปเลยทีนี้มันยังดีไงบอกว่า
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
มีคนอยู่ร้านไหมให้ให้เอากลับไปเปลี่ยน
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ให้ไปฝากเขา
พอดีกำลังจะเดินออกประตูกำลังจะขึ้นรถแล้วโทรมาพอดีวิ่งกลับไป
เออ เออ ก็ฉันฉันจะทิ้ง
ไอ้ ไอ้น้องพาขวัญไอ้น้องแค่เราบอกสนุกดีป้าวิ่งขึ้นไปอีกรอบ บอกหนูไปตรงนั่นเลยตรงบันไดเลื่อนเลยลงไปเลยตาลอย ป้าสนุกดี
ฉันฉันจะทิ้งอยู่แล้วไปบอกให้โทรไปหาคนที่ถ้าถ้าถ้าเอารถออกแล้วไม่ต้องไปเรียกแล้วไม่ต้องไม่ต้องเรียกกลับ
อ๋อไม่ถ้าเกิดเอารถออกไปก็จะวนกลับมาแหมอันตั้งเท่าไหร่แหม
เออ
ก็ต้องกลับมาเอา
ไอ้แล้วเองกรรมชิบหายไอ้เราอันนั้นเราเราไม่ได้ดูไง
อ๋อ
มันเกินเกินเกินสามสามหมื่นห้า
ค่ะ
อืม
อืม
มันเกิน
เลขมีแบบผ่านไปแล้วมีอะไรถูกถูกเอาออกไปทิ้งบ้างไหม
โน
ไม่มี
เขารู้ใช่ไหมว่าของเหลวห้ามเกินร้อยมม
รู้ เออเออรู้รู้
ตมสิงคโปร์ ไม่มีเลยเลย คือไม่เหมือนที่เราคิดไว้อะใจดีแล้วก็ ไม่มีอะไรเลย มีอย่างเดียวที่รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ตกใจคือทุกอย่างแพงหมดเลยคูณได้ยี่สิบห้าทั้งหมดและกดออกมาโอ้โห
อ่ะ
ไอ้เมื่อกี้ไปขากลับไปช็อตยิ่งกว่าช็อตหลังสุดอ้อ ไปกินน้ำ
เมื่อกี้เว้ยช็อตหลังสุดกินออกจากโรงแรมกินข้าว กินข้าวสามจานสิบสี่เหรียญ
สิบสี่เหรียญเอายี่สิบห้าก็
คูณยี่สิบห้า อ่าคูณไปเท่าไหร่ไม่รู้แม่งจะพันละ กินเสร็จแล้วลืมกินน้ำ
ไปเอาน้ำอีก
เขาเห็นแม่งตั้งเขาเห็นแม่งตั้งกระติกน้ำ
นึกว่าให้กินฟรีเว้ย
พร้อมแก้ว พร้อมหลอดเขาก็ออกจากร้านมาแล้วเขาก็เดินเข้าไปใหม่อ้อยเขาก็หยิบแก้วมาใบนึงใส่น้ำแข็งแล้วก็เทน้ำไปแล้วก็ดูดปุ๊บแม่ก็มองหน้าเขาสามคนแล้วมันก็บอก two dollar เขาก็มองหน้ากัน
ห้าสิบบาทเหรอ
เออห้าสิบบาทเลยดิ
เขาบอก no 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 เนี่ยเขาพูดภาษาไทยเถียงมันนะไม่ได้พูดภาษาอังกฤษ
อ่า อ่าอ่า
เขาบอกเขากินข้าวตั้งสามจานนั่งตรงนี้ยังไม่ได้กินน้ำเลยจะมาคิดตังค์เขาได้ยังไง
นึกว่าเมืองไทย
ว่าเขาเถียงมันใหญ่เลยแล้วคิดยืนอยู่หน้าร้านยังยืนมองอย่างเงี้ย
บ้าเหรอต้องจ่าย
ต้องจ่ายดิ
คือคือเถียงอะกูไม่ยอมกูไม่ยอมจ่ายตั้งสองดอลลาร์น้ำแก้วเดียวอะคำเดียวอะบ้าเก็บตังค์
ก็เขาบอกตัวเองแล้วว่าให้อ่ะพกไอ้ขวดพลาสติกไปที่ไหนก็ได้เพราะว่าต่างประเทศเนี่ยน้ำก๊อกสาธารณะมันกินได้
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
แล้วมันก็สะอาดมากให้พกขวดเปล่าๆไปเพราะน้ำขวด
ใช่
สรุปรู้ไหมเขาไม่
นึงก็เกือบร้อย
ใช่
เสียตังค์นะเขาเถียงจนพวกมันพับตาปิ๊บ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 
อ่ะอ่ะอ่ะกูยอม
เออแล้วแล้วเขาก็แล้วเขาก็มองหน้ามัน
กูขำจะตาย
แล้วเขาบอกจำได้ไหมเขาพูดภาษาไทย
you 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 remember
you จำได้ไหมเมื่อกี้ you เก็บตังค์ตรงนี้ข้าวสามจานยังไม่ได้กินน้ำเลยเนี่ยเถียงเถียงเถียงเสร็จมันก็ขยักหน้างือเขาก็เดินออกไปเลย
เดี๋ยวแม่งนึกว่ากูอยู่ประเทศไทย
เขาก็สะบัดตูดเดินออกไปเลยแล้วเขาก็รีบลากกระเป๋าไปเลย
ไอ้เหี้ย
เขากลัวมันวิ่งตาม โอ๊ยดูไปคราวเดียวมันบอก two dollar อุ้ยตกใจ
ไอ้อ้อแม่งน้ำที่กินไปกูมาก่อน กูติดคอเลย
ห้าสิบบาทไม่ยอมไม่ยอม
ไม่เขาเสือกเสือกเอาไอ้ถังพลาสติกอะ
ฮะ
เออถังกระติกน้ำ
ใส่น้ำแข็งใช่ไหมก็เหมือนบ้านเราน่ะของฟรีมันก็แบบนั้นไงตั้งไว้
เออ
แต่ต่างประเทศไม่มีฟรีเสียเงินทุกอย่างเลย
เออ ไอ้นี่ก็ถือก็กรอกน้ำแข็งใส่แล้วเอาน้ำมันนั่นใส่ <laughs> นึกว่ากินฟรี
ก็กินข้าวมาน่ะสักสามจานน่ะ
แมคโดนัลด์ที่นั่นก็แพงนะแบบพวกสเต็กสเต็กสี่ห้าร้อยบาทเลยนะชุดหนึ่งอ่ะ
นั่นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละประมาณนั้นอ่ะ
เออ
เออ
ก็ก็หมดไปกับเครื่องกินนั่นแหละ
พี่เชื่อไหมว่าตอนที่หนูไปเที่ยวนะแล้วแบบว่าทริปกลางวันเขาให้ไปเดินเล่นอะไรเงี้ยแล้วเขาจะแจก
เออ
อาหารกลางวันนะเขาจะไม่พาไปเลี้ยงแต่ให้หากินเองแต่เขาแจกตังค์
อืม
คิดเป็นเงินไทยก็สี่ร้อยห้าสิบ
โหนึกว่าเยอะ
รู้รู้ไหมอู้สี่ร้อยห้าสิบโอ้โหไปดูไอชิบหายแล้วก็เกือบห้าร้อยอาหารแต่ละอย่างนี่ หนูก็เลยทำไงรู้ป่ะหนูก็เก็บตังค์เอาไว้แล้วไปหาไกด์แล้วก็ขอมาม่าครับมาเอามาม่าครับไปใส่น้ำร้อนกินอ่ะแล้วเอาตังค์นั้นซื้อ
เออ
อ๋อ
ของซื้อช็อกโกแลตกลับบ้านอ่ะ
อ๋อ
เขาทำแบบนี้
ข้าวมัน
รู้สึกเหมือนเยอะใช่ไหมแต่ตกใจแล้ว
มามาคือ
โอ้ยได้ตั้งสี่ร้อยห้าสิบกว่าจะกินข้าวสักร้อยหนึ่งเปล่าหรอก
เอ้ย เมื่อคืนเมื่อคืนกินกินข้าวมันไก่สี่สี่ดอลลาร์ต่อจาน
ฮะ สี่ดอลลาร์
จานละสี่ดอลลาร์
คนละสองจาน
สี่ดอลลาร์สี่ดอลลาร์ก็ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งอะ
จานละร้อยกินคนละสองจานเพราะมันหิวมาก
ร้อยนึงไง โอ้โห
อุ้ยเมื่อวานนะเป็นวันที่ฮารุโหดที่สุดเลย
กินกันไม่มีอะ
อ๋อวันหลังเองไปเองต้องพกมาม่าไปต้องเอามาม่าพกใส่กระเป๋าใหญ่ๆโหลดไปเลย
เออก็ดีนะพี่เนาะ
กลับมาเนาะ กลับมาเราเอาจานพลาสติกไปด้วยนะช้อนแต่ทุกอย่างจะต้องใส่ในกระเป๋าใหญ่นะ
มันแต่ที่ห้องมันมีไอ้เครื่องน้ำร้อนอยู่แล้วไง
เออนั่นน่ะแล้ววันหลังเนี่ยเราไปเราหิวเราก็กินมาม่า
เออ
เอานี่ไปด้วยเด็กกระติกน้ำร้อนโซลาร์เซลล์ ติดตามตัวไปเลย
เออว่าว่าตาย
อันนี้พี่เขาบันทึกไว้หรือเปล่าเนี่ย
บันทึกอยู่
บันทึกไว้บันทึกไว้
เอาเหรอสายแล้ว
สนุกดีสนุกดี
สนุกดี
สนุกดี
หมดเลย หมดเลยบอยปล่อยหมดเลย
มันบันทึกบันทึกทุกช็อตเลยนะ
โอ้ตายแล้วกูไก่กี่ตัวกูปล่อยหมดเลย
สุดยอดเลย
ตั้งแต่ไปจนกลับ
ใช่จนกลับเลย
อ๋อ
โอ้ย
ฮะ
ทุกพี่ก็ถามเลยสามสี่วันมันชิบหายเลย มันเพราะเหนื่อยเนี่ยแหละ
ก็เนี่ยไปดู วงกุญแจเออว่าจะซื้อพวงกุญแจนี่แหละฝากเพื่อนไปดูพวงสามร้อยห้าสิบบางพวงก็ห้าร้อยบางพวงก็หกร้อยพี่
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นเลยอ่ะ
หนูก็ไม่ซื้อ
ก็นี่มันไปซื้อที่ที่ที่ของมันนะนะ
แพงชิบหายเลย
แพง
แพงแพง
จะมาซื้อตรงนี้สามอันร้อยอ่ะ
พี่อ้อยโทรไปหาแม่ทอดไข่ไข่
สามอันร้อย
ทอดไข่เหรอ
ไข่เจียวเออไข่เจียวอะไรก็ได้
แม่เขารีดผ้ากลับไปยัง
กลับแล้ว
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 แต่แต่ป้าน้ำเจ